Welcome BACK to Channel 2026 ทุกคนครับวันนี้ PW Doser Thailand จะพามาดูหนึ่งใน SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุด และถือว่าเป็นรถที่ครองใจคนไทย มายาวนานกับเจเนอเรชันล่าสุด 2026 Honda Control V ที่เพิ่งเผยโฉมเต็มรูปแบบออกมาบอกเลยว่าคราวนี้ Honda ยกระดับไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความกว้างขวาง และสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากกว่าเดิม เริ่มกันที่ภาพรวมของตัวรถก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ภายนอกของ 2026 Honda Control V มาในแนวทางใหม่ ที่ดุดันขึ้นตัวรถดูบึกบึนกว่าเจนก่อนแต่ยังคงความหรูหรา และความสปอร์ตในเวลาเดียวกันไฟหน้าถูกออกแบบ ให้เป็น Full LED พร้อมกับเส้น Daytime Running Light ที่เฉียบคมดูทันสมัย และโดดเด่นบนท้องถนนกระจังหน้าใหม่ที่กว้างขึ้นและเสริมด้วยโครเมียม บางๆ ช่วยเพิ่มความพรีเมียม และที่สำคัญ Honda เลือกใช้เส้นสายที่คมชัดตลอดทั้งคันทำให้รถดูใหญ่ และแข็งแรงมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มมิติความเป็น SUV เต็มตัว มิติของตัวถังก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยความยาวรวมเกิน 4 7 เมตร ทำให้พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ 18 นิ้ว ไปจนถึง 20 นิ้วในรุ่นสูงสุด และดีไซน์ลายล้อใหม่ ก็เข้ากับสไตล์ที่ดูพรีเมียม และสปอร์ตมากๆ ด้านท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายเลดทรง L-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Control V ถูกปรับให้เรียวยาวขึ้นทำให้รถดูทันสมัย และดึงดูดสายตาเมื่อวิ่งตามหลัง เข้ามาดูในห้องโดยสาร ต้องยอมรับเลยว่าคราวนี้ Honda ทำการบ้านมาดีมาก ภายในดูหรูหราขึ้นชัดเจนคอนโซล หน้ามาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Honda Civic และ Accord รุ่นล่าสุดแต่ปรับให้เข้ากับสไตล์ SUV วัสดุภายในเกรดพรีเมียมมากขึ้น ทั้งการใช้หนังนุ่มพิเศษ การเดินด้ายตัดสี และการใช้แผงอลูมิเนียมตกแต่งหน้าจอ Infotainment กลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียง Bose 12 ลำโพงในรุ่นท็อปเติมเต็มบรรยากาศในการเดินทาง แถว 2 มีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น รองรับผู้โดยสารได้สบายทั้งขา และศีรษะเบาะนั่งสามารถปรับเอนได้หลายระดับ และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังพร้อมพอร์ตชาร์จ USB-C ส่วนแถว 3 ก็ยังมีให้เลือกในบางรุ่นเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการพื้นที่โดยสารครบครันด้านท้ายรถก็ยังคงความเป็นจุดเด่นของ Control V ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างที่สุดในคลาส เปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ HANDS Free เพียงแค่เตะเท้าใต้กันชนก็เปิดได้สะดวก ในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda จัดเต็มกับแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ปรับให้ทำงานได้เนียนขึ้นระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนระบบ Collision Mitigation Braking System ที่ช่วยเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีสิ่งกีดขวางรวมถึงระบบใหม่ๆ อย่าง Driver โปรดทราบ Monitor ที่ช่วยตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่เรียกได้ว่าขับ Control V 2026 คันนี้สบายใจได้เลยทั้งคนขับและผู้โดยสาร มาถึงเรื่องหัวใจสำคัญก็คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ Honda มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน1 5 ลิตร 190 แรงม้าที่ปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังคงมาพร้อมเกียร์ CVT ที่ถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้น แต่ไฮไลท์จริงๆ ก็คือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 210 แรงม้าระบบ eHEV Generation ใหม่ขับเคลื่อนลื่นไหล และประหยัดน้ำมันสุดๆ แถมยังมีโหมด EV Drive ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในระยะ